สวัสดีค่ะ ก็อันนี้จะเป็นซื้อของร้านขายส่งนะ ก็พอดีได้ไปทำธุระ ก็เลยแวะซื้อให้เสร็จนะคะ อันนี้ลืมพูดไปถึงเซเว่นนะ เอามาโชว์ว่ากระปุกมันสวยดี อันนี้โบซื้อจากเซเว่นนะ แต่อันนี้ไม่มีแถมที่ซื้อเนี่ยเพราะว่า อยากได้กล่อง <laughs> บอกตรงๆเลย แล้วราคา 20 บาทก็พอจะซื้อได้ อันนี้โบซื้อตั้งหากนะ โบซื้อรอบ2 แต่ว่าไม่ได้พูดถึงนะคะว่าได้กี่ดวง เพราะว่ารอบ2เนี่ยมันได้น้อย ไอ้ที่โบพูดถึงว่า 200 กว่าดวงเนี่ยคือเยอะที่สุดแล้ว อันนี้ก็เลยมาพูดเผื่อใครสนใจอยากซื้อ โบว่ามันสวยดีนะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ราคา 20 บาทนะ แต่ว่าได้กี่เม็ดนั้นไม่รู้ของ มันเป็น Limited Edition ด้วยนะ มันมีอยู่2ลายนะคะ เป็น โบว่าน่าจะพลาสติกไม่ใช่เหล็กนะคะ แล้วก็เบาๆ นี่ Limited Edition แต่โบลองกินแล้ว แต่ก่อนมันไม่หวานขนาดนี้นะ ชอบกิน สมัยเด็กๆชอบกินลูกอมตัวนี้นะคะ แต่พอปัจจุบันเนี่ย มันมีให้เลือกเยอะขึ้น ก็เลยไม่ค่อยได้กินแล้ว โบรู้สึกว่ามันหวานขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยกินตัวนี้เราจะคิดเหมือนโบไหม สมัยก่อนมันไม่หวานขนาดนี้นะ สมัยเนี้ยมันหวานหวานหวานจนแบบ ตัวเองไม่ชอบกินหวานด้วยค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดติดหวานมีโอกาสเสี่ยงเป็นเบาหวานนะ ก็เลยพยายามจะหลีกเลี่ยงพวกแนวหวานๆ แต่ว่า อันนี้กินเวลาเรารู้สึกเหนื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะช่วยได้นะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มน้ำตาลในเลือดเรา แต่ว่าโบจะไม่กินบ่อย เพราะว่ามันเสี่ยงฟันผุด้วย แล้วก็มันมีน้ำตาลเยอะนะคะ แต่ถ้าเหนื่อยๆเนี่ยกินแล้วมันก็จะช่วยได้ แต่โบรู้สึกว่ามันหวานขึ้น แต่ก่อนเขาจะใส่ห่อ 20 บาท โบก็ว่าค่ากล่องด้วยก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่า ถ้าเป็นห่อก็เขาขายห่อละ10 บาท น่าจะได้น้อยกว่านี้ได้ครึ่งนึง อันนี้ 20 บาท โบก็เลย เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่าน่าสนใจดีนะ แล้วเป็น Limited Edition 20 บาทนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูที่เซเว่นนะ แต่ว่าที่อื่นโบไม่รู้ว่า มีขายไหม มีอยู่2ลายนะ ก็เลยซื้อมา แต่อันนี้ยังไม่แกะ อันนี้มาพูดเฉยๆอะ ที่ซื้อของร้านขายส่งจริงก็คือตัว Staple ของม้านี้นะคะ เป็นรุ่นยาวมันแปลกดี อันนี้ราคา 370 บาท โบก็ว่าแพงนะ แต่ว่าโบยังไม่มีสเตปเปิลตัวนี้เผื่อเอาไว้เย็บเล่มอะเป็นรุ่นยาว นี่นะคะ แต่มันเป็นสีดำแต่มันหนักนะ ตัวยิงเนี่ยโบก็มีแล้ว แต่ว่าเป็นของพลาสติก ถ้าซื้อจะมาโชว์ให้ดูกันค่ะ แต่อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆ เผื่อใคร อยากแบบว่าเชิงพวกงานประดิษฐ์งานฝีมือเอาไว้ใช้นะ มันมีขายแล้ว แต่ก่อนโบไปร้านขายส่ง staple ค่อนข้างที่จะมีน้อย แล้วก็ ไอตัวเข้าเล่มอะราคาแพงจริงค่ะ เป็นพันเกือบ 2,000 แต่ว่าเดี๋ยวนี้ของร้านขายส่งร้านนี้เอามาเยอะขึ้นก็ทยอยซื้อเอาอะอันไหนที่สนใจ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันเป็นสีดำไม่ค่อยสวยเป็นของตามานะ แต่ว่าถ้าเกิดขายแบบว่าขายปลีกทั่วไปน่าจะแพงกว่านี้ นี่370 บาท จริงๆอะโบว่าจะไปซื้อ staple สีนีออนของมานะ แต่ว่า พอคิดไปอีกทีมันมีแล้ว แล้วตัวเองอยากได้สีเขียวนีออนอะ พอไปดูอีกทีมันไม่มีของแล้วค่ะ ก็มีแต่สีแดงสีส้ม ก็เลยไม่อยากได้ ก็เลยมันไม่แปลก ก็เลยไม่ซื้อกลายเป็นซื้อไอ้ตัวนี้มาแทน เพราะว่าตัวเองยังไม่มีรุ่นนี้นะคะ เขาว่าไว้เข้าเล่มแปลกดีอะค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ซื้อจากร้านขายส่งนะคะ ก็คือ ลิควิด อันนี้โบซื้อมาหลายรอบละที่บอกไปแล้วนะคะว่า ใช้ดีจริงๆนะ แล้วก็ราคานี้ 115 บาทนะคะ อันนี้ขนาด 5 มิล ที่โบเคยพูดไปว่าอยากลองซื้อแบบเหลี่ยมมานี่นะคะ แบบเหลี่ยม ก็หมดแล้วที่โบคิดจะซื้อรูปทรงอื่นนะคะ เพราะว่า ยกเว้นว่ายี่ห้อนี้ผลิตรูปทรงอื่นมาที่น่าสนใจโบจะซื้อมาให้ดูอีกทีนะคะ แต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ยมันหมดแล้วนะคะ รูปทรงที่คิดจะใช้กับปริมาณเยอะสุดเนี่ยคือ 6 มิลก็ราคา 115 บาทนะ อันนี้เป็นแบบเหลี่ยม 5 มิล อันนี้ซื้อมาพอแปลกอะก็ทั้งขายทั้งใช้ทั้งอะไรอย่างนี้ก็หลายอย่างค่ะ ก็ใช้ดีนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วย ก็ใครสนใจก็ลองไปดูนะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากร้านขายส่งนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ